วันนี้เวลา 9 นาฬิกาที่โรงแรมฟอร์จูน ริเวอร์วิว นครพนม อำเภอเมืองนครพนม จังหวัดนครพนม สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี โปรดให้สถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ตรวจเยี่ยมการดำเนินงานโครงการฝึกอบรมแบบบูรณาการ เพื่อเผยแพร่ความรู้และการถ่ายทอดเทคโนโลยี ในการบริหารจัดการโรคพิษสุนัขบ้าสู่ชุมชน ภายใต้แผนยุทธศาสตร์ การดำเนินโครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้า ซึ่งเป็นโครงการฝึกอบรมแบบบูรณาการ เพื่อเผยแพร่ความรู้ถ่ายทอดเทคโนโลยีและนวัตกรรม ที่เกี่ยวกับการจัดการโรคพิษสุนัขบ้า ทั้งภาคทฤษฎีและการฝึกปฏิบัติ เพื่อป้องกันโรคพิษสุนัขบ้า สู่การขยายตัวสู่โรงเรียนและชุมชน โดยมีเจ้าหน้าที่ปศุสัตว์เจ้าหน้าที่สาธารณสุขและผู้แทนชุมชนเข้าร่วมจำนวน 180 คน จังหวัดนครพนมเป็นหนึ่งในพื้นที่เป้าหมายของโครงการฝึกอบรมแบบบูรณาการ เพื่อเผยแพร่ความรู้และการถ่ายทอดเทคโนโลยีในการบริหารจัดการโรคพิษสุนัขบ้าสู่ชุมชนดำเนินงานสนองพระปณิธานของสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี มุ่งหวังให้ประชาชนทุกคนได้รู้จักและตระหนักถึงพิษภัยของโรคพิษสุนัขบ้า สามารถดำเนินชีวิตอยู่ร่วมกับสัตว์ได้อย่างปลอดภัย ปัจจุบันมีสุนัขและแมวในพื้นที่ได้รับการฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าไปแล้วกว่า 100,000 ตัว และได้รับการผ่าตัดทำหมันไปแล้วจำนวน 894 ตัว นอกจากนี้ได้มีการอบรมอาสาปศุสัตว์ด้านโรคพิษสุนัขบ้า และเจ้าหน้าที่ผู้ได้รับมอบหมายให้เป็นผู้ฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้ารวมจำนวน 165 คนด้วย